ใช่ตุ้ยบอกว่ามีราบสิบเอ็ดไง ดังมาก อยากจะเงียบไป
เข่าเข้ามา คนเป็นเทพ เจ้าเมืองแคว้น ลักกา
กินน้ำ
เดินไปบอกจริง
จริง
แต่พี่ทหารวันนั้นโดนยิงแล้ว
ไม่น่านานจ้ะ
บ้าปะล่ะเนี่ยฮะ
ไม่มีโอกาสได้กลับมาบอกเราแล้วล่ะ
คนที่เดินไปบอกก็ตายไปแล้ว เขาคงไม่มีเวลาพัก เป็นรอบของเขารอบใครรอบมัน เป็นทหารก็ฝึก
ไม่ได้ละเอาเหอะ เอาเหอะ แจ็คเอา
เงียบแล้ว
มีลวนอ่ะ
ประกาศอะไร
บอกให้หันกระบอกปืนมาทางนี้
อ้าว
ลุงแม่
ไม่หรอกไม่หยุด
เร็วแจ็ค
หยุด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 แล้ว
เอาแล้วพี่แจ็คเร็ว
รีบคุย
ด่วนเขาบอก
นั่นไง เฮีย
โอ้โหไม่
ใส่หูฟังเออ
นะเสร็จแล้ว ช่วงเมื่อกี้
เนี่ยใส่หูฟังให้นี่แหละ
บอกเลยนะว่าบอกตั้งแต่ต้นรายการเลยนะ
โอเค
ว่าเสียงมันต้องกวนตลอดแน่
ครับ
ไปเลย
สามสอง
นี่ตอนนี้นะฮะขับรถ ATV กันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะ หาสถานที่นั่งคุยกันนิดนึง อัปเดตกันหน่อย
ฮะ
แป๊บนึงถามเขาเรา ATV เมื่อกี้เป็นไงบ้างมัน adventure ขนาดไหนแล้ว
เอาไม่แบบแบบตอนนี้ทั้งตอนนี้ตอนนี้เราก็มานั่งคุยกับ
ใช่
อะไรผมก็จะได้ไหว
ตุ้ยนิดนึงแล้วก็
โอเค
ก็ถามแล้วพี่ตุ้ยถามพี่เอกด้วยว่า ไหวป่ะครับพี่แรกของพี่
โอเค
สามสองนะครับ
เสร็จแล้วครับ โอ้โห
เป็นไงครับ
ATV
ครั้งแรกของพี่เอกครับ
มันทำให้
ส่งส่งส่งหน่อยครับเอกเอกเอกส่งให้ช่างหน่อยตุ้ยครับแล้ว
เมื่อกี้เราไป
นิดนึงนิดนึงนิดนึงผายผายมือว่าเพราะเมื่อกี้หน้ามันอยู่ที่เอกอยู่กล้องะจับสอง
อ๋อโอเคคนเดียวเลย
สามสองนะครับ
ตอนนี้ครับขับรถ ATV กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงครับคุณตุ้ยครับ
ครับผมสบายครับแต่เมื่อกี้มีขี้คงขี้โคลนกันมีติดลมติดบ่อติดอะไรกันด้วยเมื่อกี้พี่เอก
นะ โอ้โห มันทำให้พี่นึกถึงบ้านนอกตอนเด็กๆเลย กินโคลนสาบควายชอบ
คือ คือลองกล้องแพรวันนี้รองเท้าพี่เอกได้เลย
ดูดิเป็นไงล่ะ
เมื่อกี้ขนาดเรายกกันหนีนะ
ใช่
ซึ่งซึ่งขี้คงขี้โคลน
มันก็ยังกระเด็นอยู่พ้นล้อมใหญ่
ฮะ ครับมันดีดครับมันดีดฮะสนุกสนุกครับ
อ่ารอเล่นมันดีดมันดีด อ่านะฮะ
นี่โอเคนะครับ
โอเค
นะ
สุดยอดเดี๋ยววันหลังว่างๆก็เนี่ยเขาคุณผู้ชมก็มาได้อย่างที่บอกว่าที่กรุงเทพนี่เอง
ครับผมถูกต้องครับ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่เราก็เลยมานั่งหาที่นั่งบรรยากาศสบายๆเอ่อการนั่งพูดคุยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าทำไมหน้าตาเราดูแบบเสียวๆเพราะว่าตรงนี้มันก็จะอยู่ติดกับสนาม
แถวนี้เขาไม่มีอะไรกันใช่ไหมครับ แถวแถวแถวนี้เขาไม่มีอะไรกันใช่ไหมพี่เอก ครับครับผม ฮะ สนามปืน
สนามปืนเลย
ครับผมจริงเออจริงๆจะมีสนามเพนบอลนะฮะแล้ว
ใช่
สนามบีบีกันตรงนี้และ
อ่า
ถัดไปนี่ของจริงสนามยิงปืนฮะ
นะครับ อ่าก็ถ้าเนี่ยในระหว่างคุยไปมีเสียงปืนไม่ต้องตกใจนะค่อยตกใจตอนเลือดเราออกแล้วกันนะครับ
ไม่ต้องซีเรียส ครับผม นั่นแหละครับผมเข้าเรื่องดีกว่าพี่
อ่ะพูดถึง ATV นี่ที่มาขับรถแต่ทราบว่าคุณก็ยังมีกิจกรรมแบบอะไรนะพวกขี่ม้า
ครับ อ่าครับผม
อะไรโอ้โหที่แบบแนวแบบ
เขาเรียกว่า
ออกกำลังออกกำลัง
เป็นการเตรียมความพร้อมจากละครที่กำลังจะเริ่มถ่ายเร็วๆนี้ขุนศึกครับ
อ๋อ
ครับผมซึ่งก็ได้รับใช้ทีวีซีนอีกสักครั้งหนึ่งฮะเป็นละครฟอร์มยักษ์ของของของทีวีซีนครับผม
อีกสักครั้งหนึ่ง อืมอืม ครับ
ซึ่งก็ได้เล่นกับพี่อ้ำอธิชาติครับก็เลย
อ๋อ
ต้องมีการซุ่มซ้อมกันเหล่าบรรดานักแสดงก็โดนจับไป เรียนมวยเรียนดาบอะไรเงี้ยฮะและขี่ม้า
เพราะว่าให้แบบสมจริง
ใช่ครับผมซึ่งก็
อืม
เป็นครั้งแรกในการเอาจริงเอาจังในการขี่ม้าเป็นเรื่องเป็นราวครับครับ
อืม นี่มันมันมันช่วยอะไรเราได้ไหมช่วยลดความอ้วนเราได้ไหม
โอ้มากครับ
เขาทราบว่าคุณกำลังแบบสร้างซิกแพค
โอ้โหตอนนี้
ทำไมถึงอยากมีซิกแพคจังเลย
ผมอยากเป็นเหมือนอาสมบัติเมธานี
อ๋อ
เลยต้องการเลี้ยงนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่พอเจอพี่อ้ำเข้าไปเขากล้ามปูมาเลย
รอร่ำรอร่ำรอร่ำ เออเออได้
นะซึ่งก็พี่ๆนักแสดงหลายๆคนเขาก็ค่อนข้างจะฟิตมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่เราด้วยความที่
อืม
เล่นเล่นหนังเล่นละครมาก็เยอะแต่ก็ไม่เคยที่จะต้องมาถอดทรงถอดเสื้ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยมารอบนี้แต่ต้องฟิตก่อนหน้านี้ประมาณสามสี่เดือน
ซึ่งมันก็ได้ผลดีกับเราด้วยนะ
ดีด้วยครับดีด้วยดีด้วยครับ
นี่นะครับอ่ะนั่นคืองานแสดง
ครับ
ทำให้เราได้ออกกำลังไปด้วย
ครับ